รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย แทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าพืชที่อยู่ในตระกูลเฟิร์นอย่างผักกูดจะนำมาปรุงอาหารกินได้ และที่น่าอัศจรรย์ไปกว่านั้นก็คือเป็นผักพื้นบ้านที่มีประโยชน์เสมือนเป็นสมุนไพรต้านโรค รอบภูมิภาคในวันนี้นะคะไม่เพียงจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับผักกูดเท่านั้นการปลูกพืชเศรษฐกิจประเภทไม้ยืนต้นไม้ประดับและพืชผลทางการเกษตรกว่าสิบชนิดโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงปลูกง่ายได้ผลดีค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านพ่อลูกปลูกป่าค่ะในพื้นที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ด้วยกันนะคะกับการเดินตามศาสตร์พระราชาปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง พี่ชานรงค์คะ จุดเริ่มต้นของการเดินตามศาสตร์พระราชาของพี่ชานรงค์เนี่ยเป็นยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับที่ดินตรงนี้นะครับเดิมเป็นที่ดินที่เป็นเป็นป่าละเมาะนะครับแล้วก็เราก็มาพัฒนาในเรื่องแหล่งน้ำซึ่งแหล่งน้ำเราไม่มีเราก็ใช้ศาสตร์พระราชาในเรื่องการขุดสระน้ำน้ำเพื่อชีวิตเราก็ใช้
ค่ะ
สระน้ำ คำนวณให้พื้นที่ให้เหมาะสมในการเก็บน้ำให้พอใช้กับที่เพียงแปลงนี้ให้มากที่สุดนะครับเราก็ใช้ศาสตร์พระราชาในเรื่องของการเก็บน้ำในช่วงฤดูฝนที่ฝนตกลงมาแล้วก็เก็บไว้เป็นโอ่งให้ขยะ ขนาดใหญ่นิดนึงนะครับพอหน้าแล้งแล้วก็ดึงน้ำมาใช้ในส่วนของเราซึ่งส่วนนั้นส่วนตรงนี้เดิมนะปลูก
ค่ะ
มะละกอ นะครับเราปลูกมะละกอแล้วปลูกมะนาวปลูกจันผาเรื่อยมาแล้วก็เป็นป่าสัก
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ป่าสักในช่วงป่าสักก็เป็นการ ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ
ค่ะ
เราก็มองเห็นศาสตร์พระราชาแล้ว ว่าประโยชน์มากมายมหาศาลจริงๆนะครับ
ค่ะ
หลังจากปลูกผักหนึ่งเราลดค่าใช้จ่ายทั้งหมด นะครับค่าเก็บผลผลิตอะไรต่างๆเราไม่ต้องเก็บเลย ถูกไหมครับเราปลูกแล้วฝังไว้ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ใบไม้ร่วงเราก็ฝังไว้
ค่ะ
นะครับแล้วพอช่วงหนึ่งพอต้นสักโตเราก็หาพริกไทย
ค่ะ
พริกไทยมาเกาะตามต้นนะครับซึ่งพริกไทยก็เป็นพืชที่มีราคาแล้วก็อยู่ด้วยกันได้ แล้วมันนึกอีกทีอ้าวมันมีอีกชั้นหนึ่งชั้นล่างคือ
ค่ะ
พืชอะไรที่เหมาะสมก็ไปเจอผักกูด
อื
ซึ่งเพชรบุรีเรามีผักกูด
ม ค่ะ
ขึ้นตามลำน้ำเพชรบุรี
พันธุ์ที่เราเอามาก็คือเอามาจากริมน้ำแม่น้ำเพชรบุรีนั่นเอง
ริมน้ำ แม่น้ำเพชรบุรีนะครับซึ่งเป็นผักกูดที่มีเป็นพันธุ์ที่
ค่ะ
มีความอวบ มีความอะไรอร่อยซึ่ง
ค่ะ
คนก็ประชาชนแถวนี้ก็ไปเก็บตามลำ
ตามลำน้ำค่ะ
ลำน้ำลำน้ำนะครับแล้วก็มีพี่น้องเกษตรกรบางคนก็พัฒนามาปลูกริมน้ำซึ่งมีที่ดินอยู่ตรงนั้นแต่พี่น้องเกษตรกรที่เขาปลูกเขาใช้ ร่มเงาของซาเลนนะครับเป็นเป็นวัสดุมาคลุมซึ่งตรงตรงนั้นลงทุนสูง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับและประเด็นที่สองพี่น้องเกษตรกรใช้ต้นกล้วย
ค่ะ
กล้วยเล็บมือนางก็ปลูกเล็บมือนางสลับแต่ก็เจอปัญหา บางพื้นที่จะเจอลักษณะแดดส่องมันลึกมากแดด
อืมค่ะ
แดดแสงแดดก็ยังคุมไม่ได้ซึ่งต่างจากป่าสักที่เราปลูกนี่เอ่อมันจะ
ค่ะ มันจะครอบคลุมหมดเลยเพราะว่าพืชชนิดนี้จะชอบแบบแสงลำไร
สม่ำ สม่ำเสมอฝ่า ลำไรลำไรนะครับก็ถ้าจะเห็นว่าผักกูดเรานี่จะมีความสม่ำเสมอซึ่งตัวผักกูดนี่ซึ่งราคาตอนนี้เฉลี่ยแล้วอยู่ที่โลละหกสิบบาท
ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้ก็ไม่พอบริโภคในเฉพาะเอ่อรีสอร์ทตามแก่งกระจาน
อืม ค่ะ
เพราะรีสอร์ทแก่งกระจานเขามีชุมชนมาท่องเที่ยวกันเยอะ
ค่ะ
ในช่วงนี้ในที่แก่งกระจานนะครับคนก็มาแก่งกระจานก็อยากกินผักกูด ก็ยังไม่เพียงพอต่อการบริโภคของเขาอยู่แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เราก็พัฒนาตรงนี้ที่ให้ยี่สิบเอ็ดไร่เนี่ยเป็นแปลงผักกูดที่เป็นอินทรีย์เพราะเราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยเพราะสิ่งที่
ค่ะ
ท่านจะเห็นว่ามีใบไม้ใบสักใช่ไหมฮะร่วงอยู่ที่ดินเนี่ยมันก็เปื่อยผุพังไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ เขาเปรียบเทียบได้ว่าถ้าพื้นที่นั้นปลอดสารพิษไม่มียาฆ่าแมลงแสดงให้เห็นว่าที่นั่น
ธรรมชาติก็จะกัด
ธรรมชาติจะจัดการเอง
ก็จะกัดกันเองนะครับ
พูดถึงการปลูกผักกูดเนี่ยค่ะ สมมุติว่าถ้ามีชาวบ้านเขาสนใจเนี่ยเขาอยากจะปลูกผักกูดจำเป็นไหมคะว่าเขาต้องอยู่ติดกับแหล่งน้ำ
ครับจำเป็นนะน้ำเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผักกูดเพราะเป็นพืช ชุ่มน้ำเขาต้องการน้ำอย่างต่อเนื่องและตลอดเวลาในเรื่องผักกูดสิบสองเดือนก็ต้องมีน้ำให้ตลอด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าขาดน้ำปั๊บเขาก็จะแห้งเลยทันที
อืม
นะครับแต่เขาไม่ตายนะครับเขาก็จะทรงตัวในเง่าของเขาแล้วก็พอได้ฝนมาเขาก็พัฒนาเป็นใบมาแต่มันก็เสียโอกาสเราอะ
ค่ะ ค่ะ
ทางที่ดีทางการวางแผนพี่น้องเกษตรกรต้องเตรียมน้ำให้พร้อมสิบสองเดือนจะต้องไม่ใช้น้ำแม่น้ำน้ำบาดาลก็ได้น้ำคลองชลประทานก็ได้แต่ต้องมีน้ำให้เขาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ก็คือต้องกักเก็บน้ำไว้นั่นแหละเพราะว่าพืชชนิดนี้เขาต้องการน้ำอย่างมาก
ครับ โดยโดยหลักของเนี่ย ครับ
และวิธีการให้น้ำ ต้องให้กี่ช่วงเวลาคะ
ช่วงเวลาเราดูจากจากดินถ้าดินยังมีความชื้นอยู่หรือความชื้นน้อยลงเราก็เพิ่มสปริงเกอร์ให้เขาสักประมาณยี่สิบนาทีแล้วก็พอแล้วพอเขาเป็นพืชรากตื้นนะครับตรงนี้เป็นพืชรากตื้นเขาแค่ชื้นๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราให้น้ำผักกูดสิ่งที่เราได้เพิ่มมากกว่านั้นคือต้นสักเรา
ค่ะ
ไม้ใหญ่ของเราที่เราบอกไม้อนาคตก็โตวันโตคืนโตสิบสองเดือน
อืมค่ะ
ถูกไหมครับก็ได้น้ำอานิสงส์จากผักกูด
ค่ะ
นะครับถ้างั้นคอยฝนอย่างเดียวเขาคงไม่โต
อืมค่ะ
นะครับสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันได้หมดเลย
ค่ะ
นะครับ
แล้วการเก็บผลผลิตล่ะคะ เราเก็บตรงช่วงเวลาไหนคะ
ผลผลิตเราเก็บช่วงเช้านะครับช่วงเช้านะครับเราเก็บยอดที่มันอ่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นยอดลักษณะนี้นะครับที่เราเก็บได้นะก็เด็ดพอพอเด็ดหักได้
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะ ยอดอ่อน
อ่อนยอดอ่อน
อันนี้ก็คือสามารถที่จะเอานำไปทำอาหาร
อาหารนะครับสิ่งอาหารที่ก็ไปมีแกงส้ม
นะประกอบอาหารได้ ค่ะ
ยำผักกูดนะครับแล้วก็อะไรน้ำพริก
อ่า
ก็ได้หมดเลยฮะในเครื่องมันไปประกอบได้หลายอย่างครับเนี่ย
เด็ดเลย
ผักกูดเป็นชื่อของผักชนิดหนึ่งจัดอยู่ในตระกูลเฟิร์นสามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายเมนูและนอกจากจะนำมาเป็นอาหารได้แล้วยังใช้เป็นสมุนไพรได้อีกด้วยค่ะผักกูดมักจะขึ้นอยู่ตามริมน้ำหรือพื้นที่ชุ่มน้ำมากกว่าในป่าทึบเจริญเติบโตได้ดีในช่วงฤดูฝนนอกจากนี้แล้วนะคะผักกูดยังบ่งบอกถึงคุณภาพและความปลอดภัยของสภาวะแวดล้อมบริเวณไหนอากาศไม่ดีดินไม่บริสุทธิ์หรือมีสารเคมีเจือปนอยู่ผักกูดจะไม่ยอมขึ้นหรือแตกต้นใหม่ในบริเวณนั้นค่ะและด้วยสรรพคุณและคุณค่าที่มากมายจึงทำให้ในปัจจุบันเกษตรกรหันมาปลูกผักกูดเชิงการค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ
เมื่อเราได้ผักกูดต้นอวบๆและ
ครับ
รวบรวมไว้เรียบร้อยแล้ว เราเอาไปขายใครคะ
ลูกค้าที่นี่นะครับคือหนึ่งแม่ค้าที่เอานำไปขายที่กรุงเทพนะครับไปขาย
อืมค่ะ
พระประแดงคลองเตย
เรามีตลาดรองรับอยู่แล้ว
มหา ตลาดรองรับและตลาดนอกทีนี้ตลาดภายในเราก็ยังแทบจะไม่พอในช่วงเทศกาลหรือว่าช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยพวกรีสอร์ทต่างๆเขาต้องการเยอะนะครับรีสอร์ทต่างๆลูกค้าส่วนใหญ่ก็ที่มาพักรีสอร์ทแถวแก่งกระจานก็มีเป้าประสงค์คือจะไปกินผักกูด
ค่ะ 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 อ๋อ
นะครับพวกเป็นพืชคู่แม่น้ำเพชรบุรีแล้วก็
อ๋อจุดประสงค์หลักเนี่ยมาที่เนี่ยต้องนึกถึงผักกูดเป็นอย่างแรกเลย
คือผัก ผักกูดเป็นอย่างแรกของแม่น้ำเพชรบุรี
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งเมื่อก่อนเราก็เจอปัญหาขาดแคลนในช่วงฤดูแล้ง
ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรก็มีการพัฒนานำมาปลูกเป็นแปลงแล้วก็มีการให้น้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเมื่อก่อนเราได้กินฤดูเดียวฤดูฝน
ค่ะ
ตอนความชุ่มชื้นนี่เยอะนะครับ
แต่ตอนนี้เราได้ตลอดทั้งปี
ทั้งปีสิบสองเดือนมาเที่ยวแก่งกระจานเราก็จะมีผักกูดแชร์กันได้ตลอด
อ
นะครับแล้วก็มีชืมรมนักท่องเที่ยวเขาก็จะประสานกันในเรื่องกระจายสินค้ากันนะครับให้คนมากินผักกูดที่แก่งกระจาน
ม ค่ะ พูดถึงสรรพคุณทางอาหารและยา
ครับ
มันในเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องบำรุงเลือดนะครับความดันนะครับอาหารพวกนี้แล้วก็น่าจะเป็นโรคกระเพาะด้วยนะครับเพราะมันมีเมือกอยู่ในตัวของเขาเนี่ยมันจะมีเมือกลื่นๆอยู่ในเวลากินทานเข้าไปก็จะน่าจะเป็นเคลือบกระเพาะ
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
ได้ส่วนหนึ่งนะครับ
ก็เขาบอกว่าถ้าทานผักกูดเนี่ย นอกจากจะมีธาตุเหล็กนะเบต้าแคโรทีนเยอะด้วยอะไรประมาณนั้น
อืมครับครับครับ อืม
เนี่ยทานตรงนี้แล้วก็จะทำให้สุขภาพแข็งแรง
แข็งแรง
ในเรื่องของยาก็จะช่วยในเรื่องพิษไข้
เอางั้นสบายเลย
อ่าประมาณนั้นแก้ร้อนในได้ด้วย
ครับ ครับ
ถือว่ามีคุณประโยชน์มากๆ
ครับ
ปัจจุบันความนิยมกินผักกูดยังอยู่ในวงจำกัด ทั้งนี้อาจเป็นเพราะผักชนิดนี้จะเจริญเติบโตได้ดีและสมบูรณ์เฉพาะบริเวณที่ขึ้นริมน้ำ อีกทั้งแหล่งปลูกควรเป็นดินทรายถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รวมถึงการขนส่งที่จะต้องเก็บความชื้นอย่างดีเพื่อผักที่สมบูรณ์ สดใหม่ เมื่อถึงมือผู้บริโภค ฉะนั้นน้อยคนนักที่จะรู้จักและเคยได้รับประทานผักชนิดนี้เหมือนผักชนิดอื่นๆ จึงทำให้มักไม่ค่อยพบตามตลาดทั่วไปค่ะ
คุณผู้ชมคะในพื้นที่ป่าสักแห่งนี้นะคะโดยเนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่นอกจากจะปลูกผักกูดอยู่ในพื้นที่แล้วนะคะ ยังมีเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ผักเหลียง
ผักเหลียงนะคะ ก็จะปลูกแซมๆอยู่ในพื้นที่นี้เช่นกันค่ะ และด้านหลังเอก็จะมีมะนาวด้วยนะคะ
สร้างสร้างมา
ทุกอย่างเนี่ยคือว่ามันครบเลย นอกจากจะเป็นป่าปลูกแล้วก็ยังมี
พืชอาหาร
พืชอาหารด้วยสามารถกินได้ด้วย
แซมไว้หมด
ก็คือใช้ประโยชน์เกื้อกูลกัน
ครับเพราะผักเหลียงเป็นพืชทางภาคใต้นะครับเป็นพืชร่มเงาทางภาคใต้แล้วก็เป็นอาหารนะครับซึ่งคนทางเพชรบุรีเขาก็ชอบกินเหมือนกันในเรื่องของมาผัดกับไข่กินตามร้านอาหารต่างๆ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
ซึ่งเขาก็ต้องวิ่งไปซื้อที่ภาคใต้
ค่ะ
แล้วก็นึกเออทางนี้เราก็ปลูกไว้ที่นี่จ้ะนะครับแล้วก็กินสดๆกัน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งราคาก็ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าซึ่งเพชรบุรีเขาซื้อโลละร้อย
โอ
ร้านอาหารแถวนี้โลละร้อยในการเก็บใบอ่อนนี้มันก็สร้างรายได้ให้เราได้
้ ค่ะ
ต้นสักเราก็เอาพริกไทยไปเกาะเสียแต่รอบๆเราก็อาจจะมีทุเรียนแซมๆไว้บ้าง
ค่ะ ค่ะ โอ
ไว้กิน้ เอาไว้กินเราไม่ตั้งเป้าหมายว่าจะต้องขายเป็นธุรกิจอะไรมากมาย
ค่ะ
นะครับเป้าหมายคือเอาไว้กินอย่างดี
การใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเรามีวิธีการให้ปุ๋ยเขายังไงอะคะ
การให้ปุ๋ยเราไปดูวัวนะครับคอกวัวแต่เพชรบุรีเขาเลี้ยงวัวกันเยอะนะครับคอกวัวต่างๆที่เขาเลี้ยงวัวไร่ทุ่งเนี่ยมันจะมีขี้วัวกระสอบละประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทแล้วก็ก็ขนมาใส่ ใส่ก่อนใส่แล้วก็หมักกันนิดนึงเพื่อมันให้เม็ดหญ้ามัน เจริญเติบโต
ค่ะ
ขึ้นมาก่อนแล้วเรานำมาใส่นะครับพอใส่ปีละครั้ง
ค่ะ อ๋อปีละหนึ่งครั้งเอง
ปีละครั้งดินท่านเห็นไหมดินเรา
ค่ะ
ฟูหมดเลยนะครับเพราะใบไม้ที่เปื่อย
อืม
มันก็เป็นปุ๋ยทุกอย่าง
ค่ะ
ที่ขายไม่ได้เราไม่เอาออกไป
ค่ะ
นะครับหลักการของที่นี่อะไรขายไม่ได้ห้ามเอาออกไป นะครับมันก็กลับไปสู่ดินถูกไหมครับ
ค่ะ อืม ก็ไม่แปลกใจเลยนะคะที่มะนาวก็ยังขึ้นอยู่
ครับ ครับ
ทั้งๆที่จริงๆแล้วพี่ชานรงค์บอกว่าไม่ได้เอามาปลูกเลย แต่มันเป็นของเดิมที่มีอยู่นั่นแหละแต่ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของดิน
ครับ เมล็ดขึ้นนี่
อ่าเขาก็ขึ้นเองเห็นไหมคะ
ครับ ครับ
นอกจากเราจะมีแบบว่าความอุดมสมบูรณ์ของป่าปลูกแล้ว นี่ธรรมชาติสร้างสรรค์จริงๆเลย
ครับ
นะคะ
ได้ทุกอย่าง
ศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ผสมผสานบ้านหนองจิกตั้งอยู่บนพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ ภายในสวนมีการปลูกพืชเศรษฐกิจประเภทไม้ยืนต้น ไม้ประดับ และพืชผลทางการเกษตรกว่า สิบ ชนิด ประกอบด้วยจันผา ยางนา มะค่าโมง ประดู่ พริกไทย มะนาวแป้นลำไพ ผักเหลียง และที่เด่นชัดมากที่สุดก็คือผักกูดใต้ต้นสัก โดยทำเกษตรอินทรีย์มานานกว่า สิบ ปีแล้วค่ะ พี่ชานรงค์บอกว่าการเกษตรที่นี่เริ่มด้วยการปลูกมะละกอ เนื่องจากเป็นไม้ล้มลุกในท้องถิ่นที่หาได้ง่ายและมีความนิยม เน้นใช้สารเคมีเป็นหลัก แต่ไม่นานเกิดปัญหาสารตกค้างในผลผลิต ต่อมาเมื่อได้เรียนรู้การทำเกษตรอินทรีย์แบบผสมผสาน จึงได้นำทฤษฎีต่างๆที่เกี่ยวข้องมาปรับปรุงดัดแปลงในไร่ ด้วยการใช้ปุ๋ยชีวภาพจากมูลสัตว์ ไม่ใช้สารเคมี ส่วนแหล่งน้ำใช้ก็มีการกักเก็บน้ำขึ้นมาเอง ไม่มีสารปนเปื้อน ผลผลิตที่ได้จึงมีคุณภาพ เกิดความปลอดภัยไร้สารตกค้าง มีความสมบูรณ์และสมดุลทางชีวภาพ พร้อมจัดให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ของชุมชนภายในท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ
ที่ดินตรงนี้นะครับเดิมมีการใช้สารเคมีอย่างต่อเนื่องแล้วก็หยุดเลย
ค่ะ
เราหยุดนะครับหลังจากหยุดนะครับสิ่งที่เราปลูกไป มันก็มีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับพออยู่สักพักใช้เวลาสักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
เราเติมให้เขาเติมให้ลักษณะปุ๋ยอินทรีย์บ้างนะครับสารที่เป็นชีวพันธุ์บ้าง
ค่ะ
ดิน
เราค่อยๆเริ่ม
เริ่มครับดินตรงนั้นกลับมาเราเริ่มจากดิน
ค่ะ
นะครับเราเริ่มจากจากน้ำก่อนเราทำน้ำให้พร้อมนะครับแหล่งน้ำเราเพียงพอที่จะเลี้ยงพืชผลทางการเกษตรทั้งยี่สิบเอ็ดไร่ให้ได้
ค่ะ
ประเด็นที่สองเรื่องดิน เรื่องดินเราทำยังไงให้ดินมันมีชีวิตกลับมาดินมีชีวิตกลับมาคือดินมีไส้เดือนมี
ค่ะ
จิ้งหรีดมีกบมีเขียดอยู่ในไร่ในนาเราระบบนิเวศกลับมาให้ได้นะครับตรงนี้ก็รากพืชก็
ค่ะ
มีการชอนชัยมีโพรงอากาศจากแมลงชอนชัยบ้างจากรากพืชชอนชัยบ้าง
ค่ะ
มันก็อยู่กันได้แล้วมีการเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเราก็เห็นภาพตรงนั้นกลับมาเออใช่แล้ว
ค่ะ
เราเดินทางถูกนะครับ
เรามาตามทางถูกแล้ว
ทางพ่อครับ
จากที่เอเข้ามาสัมผัสนะคะตั้งแต่แรกเลยเดินเข้ามาเนี่ยรู้สึกถึงว่าเราได้สัมผัสกับธรรมชาติที่แท้จริง
ครับ ครับ
เอจะเห็นได้เลยว่าจะมีโขดหินอะไรทุกอย่างมีต้นจันผา
ครับ
ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่นิยมกันมาก
ไม้ประดับ
เริ่มจากตรงนี้ได้ยังไง
ตรงจันผานี่นะครับเราเป็นคนชอบเที่ยวเมื่อก่อนเป็นคนชอบเที่ยวป่าเที่ยวเขาอะไรเที่ยวขณะเดินชมไพรชมป่าแล้วก็เห็นป่าป่าป่าหนึ่งที่อยู่ยอดเขาสูงสุดซึ่งเป็นป่าของหินหินเขาเรียกหินปูน
ค่ะ ค่ะ
เป็นป่าหินปูนและมีต้นไม้ชนิดเดียวที่ขึ้นเป็นกลุ่มเป็นก้อนและอยู่เป็นกลุ่มแล้วก็สวยมากแล้วก็ลมพัดเย็นมากเพราะอยู่ยอดเขาสูงแล้วก็เออทำยังไงให้ตรงนี้เป็นที่บ้านเราล่ะ
ค่ะ
ก็ต้องใช้เวลา
มาอยู่ที่บ้านเรานี่แหละ
ให้ได้นะครับมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงเราก็ใช้เวลาพอสมควรและจังหวะพอดี
ค่ะ
มีการพัฒนาถนนเส้นนี้ ที่ดินตรงนี้เป็นที่เรียบๆเราขุดสระน้ำมากองดินไว้ เหมือนภูเขาแต่ภูเขามีแต่ดิน
ค่ะ อื
มันก็ไม่ใช่เขา
มค่ะ
เราก็ไปหยิบหินทั้งข้างทางที่เขาทิ้งเขาดันทิ้งเกตทิ้งเคลียริ่งทิ้งซึ่งเป็นสิ่งที่เกะกะ
ค่ะ เขาไม่เอาละ
ไม่เอาอยู่แล้วครับ
ค่ะ
เราก็ไปหยิบยกมาวางแปะให้เหมือนกับเขาธรรมชาติ
คนภายนอกที่เขาเห็นเราเนี่ยไปขนดินมาเนี่ยเขาจะไม่คิดหรอว่าเราเป็นบ้าหรือเปล่าขนดินมา
ใช่เลย
ขนหินมาเข้ามาในบ้านเรา
ใช่ พ่อเราก็ว่าเหมือนกันเอ๊ะทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเอาหินเข้าไร่ทำไมหินก็ไม่ต้องเอาออกเพื่อต้นไม้จะได้สอดแทรกเข้าไปได้
ค่ะ
เราเราก็ไม่ได้เถียงตรงนั้นเราก็ไม่อธิบาย นะครับแต่เรามีมีมีคำอธิบายอยู่ในใจอยู่แล้วว่าภูเขายังมีหินต้นไม้ยังโตการจะเป็นเขาก็ต้องมีหินมีดินมีต้นไม้ถูกไหมองค์ประกอบมันครบ
อ่าค่ะ ค่ะ
เลยเกิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ อื มตอนแรกคนอาจจะไม่เข้าใจหรอกคิดว่าเรามันบ้าเนี่ยเอาหินอะไรเนี่ยมากองเต็มบ้านไปหมดแต่ตอนนี้เขาเห็นแล้วเป็นรูปธรรมขึ้นมาแล้วไม่ว่าจะเป็นการจัดสวนเป็นการดีไซน์ทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลยแล้วที่สำคัญนอกจากไม้ประดับที่เราปลูกไว้เพื่อขายแล้วเราก็มาประดับตกแต่งสวนของเราด้วย
ไม่เข้าใจ ว่านั่นแหละครับ <laughs> ใช่ ครับ มันลงตัวครับ ครับ ใช่ครับ
ในส่วนตรงนี้เนี่ยเออยากให้เท้าความพูดถึงจันผาซึ่งมันเป็นพืชเศรษฐกิจกว่าต้นจะ
มาพัฒนาได้ยังไง
โตขึ้นมาได้อ่ามันโตขึ้นมาได้แล้วก็จัดจำหน่ายได้เนี่ยมันใช้ระยะเวลา กี่ปี
ครับตรงนี้ประมาณยี่สิบปีนะครับเราไปหลังจากที่เราเที่ยวไปเนี่ยเจอเมล็ดไม้ลูกไม้แล้วก็มาเพาะมาวางเราปลูกไว้ที่นี่ครั้งแรกประมาณ
โอ้
สามพัน ต้นในในที่ไป
อ๋อนี่หมายถึงว่าพี่ไม่ได้ซื้อต้นกล้าถูกไหม
ครับ
พี่เริ่มจากการเพาะ
เม็ด เมล็ด
เพาะเมล็ด
ครับแล้ว
คุณผู้ชมคะเพาะจากเมล็ด
เมล็ดครับ
ต้นกล้านี่แหละค่ะ
ครับ
จนตอนนี้อายุยี่สิบปี
ยี่สิบปี
โอ้โห
นะครับแล้วตอนนี้ก็ออกลูกออกหลานเต็มหมดแล้วสังเกตจะเห็นช่อเต็มเลยเราขายบางคนชอบเราก็แบ่งปันไปในราคาที่พอเป็นธรรมราคาก็ไม่แพงมากซึ่ง
ค่ะ อืมค่ะ
เราก็ แบ่งปันกันไปนะครับลักษณะต้นไม้ตรงนี้เราก็
ค่ะ
จำหน่ายไปเยอะพอสมควรนะครับ
ค่ะ นอกจากจันผาแล้ว
ครับ
จากตรงนี้แล้วแล้วเริ่มทำอะไรขึ้นมาอีก
คือหลังจากปลูกจันผาเสร็จนะครับเราก็มองว่าช่วงหลังนี้ ประชาชนทั่วไปเริ่มหันมาปลูกกันเยอะและท้องตลาดก็เริ่มเยอะถูกไหมครับตัวจันผาเนี่ยไปที่ไหนก็เริ่มมีแล้วมีทั่วไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราก็เออแต่มันก็เอ๊ะ มันขายยากขึ้นถูกไหมเป็นไม้ที่ขายยากขึ้นทุกคนทุกบ้านมีแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ตรงนี้ต้องเอามาพัฒนาต่อหนึ่งมาจับมาเลี้ยงให้เหมือนฝันที่วางไว้ว่าเขาลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้และมีจันผาอยู่ใต้ต้นจันผาจะมีอะไรก็คิดต่ออีกก็มีบอนสีเป็นไม้ที่อยู่ร่มเงา
ค่ะ อื
เป็นไม้ที่ขึ้นในร่มเงาได้แล้วก็อยู่แล้วมีสีสันเดินมาแล้วเออมีสีสันของ
ม ค่ะ
สีเขียวสีเหลืองสีแดง อยู่ใต้ดินระดับดินบังดินไว้และข้างบนเป็นสีเขียวของจันผามันก็ทำให้เรามีอารมณ์ที่ว่าเออมีความสดชื่น
ค่ะ ค่ะ
มีความอะไรสวยงามอยู่ในตัวทั้งหมดเลย
แล้วพูดถึงไม้สัก
ครับ
เขาบอกว่าไม้สักเนี่ย บางคนบางคนบอกว่าปลูกไปทำไมปลูกไปก็
ตัดไม่ได้
ตัดไม่ได้ผิดกฎหมายอีกต่างหาก
ครับ
ในส่วนตรงนี้ค่ะ
คิดอย่างไรใช่ไหม
คิดยังไงอ่า
คือคิดอย่างนี้นะครับที่กฎหมายเขากันไว้ที่ตัดแล้วต้องขออนุญาตเนื่องจากประเทศไทยมันมีหลายจังหวัดบางจังหวัดมันมีความล่อแหลมของการที่จะหยิบไม้จาก ในเขตป่าสงวนเขตอุทยานมาสวมสิทธิ์กับที่เอกส่วนตัวของเอกชนก็ต้องมีกฎหมายตัวหนึ่งที่จะต้องขออนุญาตให้ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
และมีค้อนตาประทับส่วนนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ยุ่งยากนะครับบอกเรียนพี่น้องเกษตรกรทุกคนที่จะปลูกสักเป็นอาชีพมันไม่ใช่การยุ่งยากเลยที่เราจะขอใบอนุญาตสักใบเสียค่าธรรมเนียมเล็กน้อย
ค่ะ
และเราก็ตัดอย่างถูกต้องถูกกฎหมายไม่ต้องมีใครมาว่าเราทำอะไรไม่ถูกต้อง
อืมค่ะ จากที่เอเกริ่นนำไปตั้งแต่แรกนะคะที่บอกว่าบ้านพ่อลูกปลูกป่าคืออะไรอะคะ
ครับคือเราสร้างป่าไว้นะครับผมเป็นคนปลูกนะครับ
ค่ะ
ปลูกลูกก็ได้ประโยชน์ ถูกไหม
อืมค่ะ
ทีนี้ลูกได้ประโยชน์ในเรื่องของสักทีนี้ก็คุยกับลูกลูกเอ๊ะข้างล่างควรจะเป็นของลูกนะอะไรผักกูด ป่าของลูก
ค่ะ
ป่าของพ่อสักป่าลูกคือผักกูด
ค่ะ อ๋อ
ให้ลูกปลูกผักกูดจะเป็นสิ่งที่ตอบมันก็จะได้ประโยชน์ร่วมกันพ่อกับลูกได้ประโยชน์ร่วมกันในส่วนของผักกูดก็เป็นของลูกไป
ค่ะ
นะครับพอลูกปลูกป่าเกิดตรงนี้และสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าคำว่าต้องปลูกป่าไว้ ทำไมต้องเอาคำนี้ไว้เพราะสิ่งสิ่งหนึ่งที่ณวันนี้โลกร้อน
ค่ะ
ทำไมทุกคนบอกโลกร้อนโลกร้อนแต่ทุกคนไม่ปลูกป่า
ค่ะ
ปลูกไม่จริงจังผมทำไงให้ปลูกจริงจังและถึงผมร้อยเรียงถึงเอาลูกมาเพราะทุกคนรักลูก ถูกไหมทุกคนรักลูกอยากให้ลูกดีอยากให้ลูกเจริญอยากให้ลูกรวย
ค่ะ
อยากให้ลูกรวยต้องมาช่วยกันปลูกป่าก็เกิดแต่เป็นคำว่า พ่อลูกปลูกป่าเพื่อจะให้ตรงนี้มันตัดทอนออกไปนะครับ
ค่ะ นั่นก็คือหลักแนวคิดของพี่ชานรงค์นั่นเองสุดท้ายค่ะถ้ามีคนสนใจอยากจะเดินตามศาสตร์พระราชาปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างโดยเฉพาะการเน้นการปลูกผักกูด
ครับ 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 ครับ
ที่อย่างน้อยนอกจากจะเป็นพืชที่สามารถนำมากินได้แล้ว
ครับ
ก็ยังจะขายได้ด้วยในตรงนี้ค่ะอยากจะ
ครับ
ฝากอะไรถึงคนที่สนใจอะคะ
ครับคือป่าเป็นเมนหลักนะครับป่าไม้ใหญ่อาจจะเป็นไม้สักไม้ตะเคียนไม้มะค่านั่นคืออยู่ส่วนบนของป่าชั้นสูงนะครับส่วนชั้นกลางอาจจะเป็นไม้พุ่มกลางอะไรก็ได้ที่ทำให้เกิดประโยชน์กับในภูมิสังคมตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับประเด็นในเรื่องของพืชที่เหมาะสมกับพื้นที่แต่ละที่ซึ่งตรงนี้ออของผมใช้ตัวพืชชั้นกลางคือจันผาถูกไหมจันผากับมะปรางบางส่วนเห็นไหมแล้วก็มีมะนาวแซมแล้วก็มีทุเรียนมามั่งนั่นคือมันเหมาะสมสำหรับตรงนี้ในพืชชั้นสองและพืชชั้นสามที่นี่คือผมวิเคราะห์แล้วคือผักกูด
ค่ะ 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 ค่ะ
ถูกไหมแต่พี่น้องเกษตรกรอื่นอาจจะเป็นข่าเป็นกระชาย หรือขิง ก็ได้ในพื้นที่ตรงนั้น ซึ่งตลาดเขาอยู่ตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรให้ดูศักยภาพและความข้อมูลของท่านว่าเหมาะสมกับพืชใดนะครับไม่ใช่ท่านจะต้องมาปลูกผักกูดกับผม
ค่ะ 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 เอาที่เราพร้อม
พร้อมและเหมาะสม ถ้าท่าน
ค่ะ
คิดว่าผักกูดดีท่านก็มาปรึกษาผมได้
ค่ะ
ถ้าท่านวิเคราะห์และผักกูดใช้ได้ก็มาปรึกษามาคุยกัน
ค่ะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมที่สวนแห่งนี้ได้นะคะพี่ชาญณรงค์ก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำเป็นอย่างดี
นะครับ ครับ เพื่อให้เกิดแนวคิด
แต่ว่าเน้นนะคะต้องมาเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ เพราะว่าวันปกติเนี่ยพี่ชาญณรงค์จะ
ก็เน้นๆเดี๋ยวจะขาดราชการ
อ่าขาดราชการถือว่าผิดอย่างร้ายแรงเลยนะคะ
แรง
ค่ะวันนี้นะคะเอต้องขอขอบคุณพี่ชาญณรงค์พวงสั้นนะคะ ที่ให้ความรู้กับเอแล้วก็ความรู้กับคนทางบ้าน อย่างน้อยเราทุกคนก็สามารถที่จะนำศาสตร์พระราชาเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้
ครับ
รับรองว่า ไม่อดตายอย่างแน่นอน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
วันนี้นะคะ รายการรอบภูมิภาคหมดเวลาแล้วนะคะ เอและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ